สวัสดีครับ พบกับผม ต้าเฉิน ทางมหาเสนาบดีจีน Channel หรือต้าเฉิน China ครับ มหาเสนาบดีจีน Channel
Deposit photos music.
เปี่ยมด้วยนานาสาระต่างๆ ความจริงเกี่ยวกับประเทศจีน แดนมังกรที่มีอารยธรรมโบราณ อุดมไปด้วยรากฐานทางวิวัฒนาการ เป็นองค์ความรู้ต่อมวลมนุษยชาติ สาระดีๆแบบนี้ ยินดีนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมครับ ลองนึกภาพดูสิครับ ว่าประวัติศาสตร์ที่มีความยาวนานของจีน จะมีจุดเริ่มต้นในลักษณะใด ประวัติศาสตร์อาณาจักรจีนยุคดึกดำบรรพ์ ก่อนยุคโบราณจักรวรรดิฮ่องเต้ หรือที่เรียกว่าสังคมบรรพกาล ซึ่งหมายถึงช่วงประวัติศาสตร์จีนอันยาวนาน โดยมีลักษณะเป็นแคว้นต่างๆ ที่มีอ๋องในแต่ละแคว้นปกครองเป็นเจ้าผู้ครองแคว้น ซึ่งตำแหน่งอ๋องของประวัติศาสตร์จีนนั้น เทียบเท่ากับตำแหน่งอุปราชในประวัติศาสตร์บ้านเรา ที่รอการสถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์ ฐานะของอ๋องในอาณาจักรจีน เทียบเท่ากับเชื้อพระวงศ์ บ่งชี้ด้วยข้อมูลทางประวัติศาสตร์อันล้ำค่ามากมาย เป็นมรดกตกทอดมาสู่ปัจจุบัน เช่น อักษรบนกระดองเต่า และกระดูกสัตว์ รวมถึงเครื่องทองสำริดต่างๆ นอกจากนี้ ประเทศจีนมีค่านิยมในสมัยโบราณเกี่ยวกับการจารึกอักษรลงบนแผ่นหินขนาดใหญ่ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดว่า ข้อมูลทางประวัติศาสตร์เหล่านี้ ยังคงหลงเหลือให้เราได้เห็นอย่างชัดเจน เมื่อมาเปรียบเทียบกับประวัติศาสตร์โลกแล้ว เราจะเห็นว่า อารยธรรมจีนเป็นอารยธรรมที่มีความเก่าแก่ ซึ่งทั่วโลกก็ได้บัญญัติไว้อย่างนั้น ว่าโลกของเรามีอารยธรรมโบราณทั้งหมด 4 แห่ง ซึ่งจีนเป็นหนึ่งใน 4 ขณะที่อารยธรรมอียิปต์โบราณ อารยธรรมบาบิโลนโบราณ และอารยธรรมอินเดียโบราณ กำลังก้าวพัฒนาขึ้นมาทัดเทียมอารยธรรมจีนโบราณเช่นกัน ความมหัศจรรย์คือดินแดนแถบเมดิเตอร์เรเนียนและอารยธรรมจีนเอเชีย ก็ค่อยๆกลายเป็นจุดศูนย์กลางทางอารยธรรมสองซีกโลกไปโดยปริยาย นับจากคริสตศักราช 1 ไป 2,070 ปี นั่นคือการสถาปนาราชวงศ์เซี่ย ซึ่งก่อนหน้านั้นเป็นยุคของการสร้างโลก เพื่อพัฒนาเผ่าพันธุ์ชนชาติจีน ยังไม่เป็นระบอบราชวงศ์ยังไม่มีผู้ปกครอง ดังนั้นจึงไม่มีการจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรทางประวัติศาสตร์ จุดเริ่มต้นของสังคมบรรพกาล เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 2,070 ปีก่อนคริสตศักราช ซึ่งราชวงศ์แรกของจีนที่เกิดขึ้นในช่วง 2,070 ปีก่อนคริสตศักราชนั้นคือราชวงศ์เซี่ย ซึ่งราชวงศ์เซี่ยเป็นราชวงศ์แรก ถึงแม้ว่าจะอยู่ในสถานภาพที่มีหลากหลายแคว้น ไม่ใช่เป็นแผ่นดินเดียวกัน ไม่สามารถรวมจีนให้เป็นหนึ่งเดียวได้ในขณะนั้น แต่ก็ได้สถาปนาขึ้นพร้อมกัน มีการใช้ภาษาและวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกัน และมีระยะเวลาการปกครองยาวนานถึง 400 กว่าปี จึงถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสังคมบรรพกาลในประวัติศาสตร์จีน ลำดับถัดมา ราชวงศ์ที่สองคือราชวงศ์ชาง ซึ่งมีระยะเวลาในการปกครองอยู่อีกประมาณ 500 กว่าปี เป็นยุคแห่งมรดก และวิวัฒนาการเกี่ยวกับงานช่างที่มีชื่อเสียงและยังมีหลักฐานเกี่ยวกับเครื่องสำริดทิ้งไว้ให้นักประวัติศาสตร์รุ่นหลังได้ศึกษาอีกมากมาย ราชวงศ์ที่ 3 คือราชวงศ์โจว ซึ่งแบ่งเป็นราชวงศ์โจวตะวันออกและราชวงศ์โจวตะวันตก ระยะเวลาการปกครองยาวนานถึง 800 กว่าปี ซึ่งราชวงศ์โจวตะวันออก ยังแบ่งออกเป็น ยุคชุนชิวและยุคจั้นกั๋วนอกจากนี้ ประเทศได้แตกแยกแบ่งออกเป็นแคว้นเล็กๆน้อยๆมากมาย ภายหลังได้กลายเป็นแคว้น7แคว้น ซึ่งมีอำนาจเข้มแข็ง และแคว้นเหล่านี้เมื่อได้ผ่านการปฏิรูปแล้ว ก็ได้กลายเป็นสังคมศักดินา หรือเป็นสังคมยุคฮ่องเต้ โดยรวบรวมจีนเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้การนำของจินซีฮ่องเต้ ซึ่งได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์จีน อย่างเต็มรูปแบบองค์แรกของจีน ปิดฉากการปกครองในระบอบแคว้นมากมาย นับแต่นั้นมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ทางช่องมหาเสนาบดีจีน Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ต้าเฉิน และเพื่อไม่พลาดการรับชมในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ